สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรายการพลังชีวิตกับผมเจริญยติกุล วันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเราจะดูว่าคนโง่เป็นคนอย่างไร แล้วก็จะปฏิบัติตัวเราเนี่ยกับคนโง่ควรปฏิบัติอย่างไรนะเพราะว่าถ้าเราเป็นคนฉลาด แต่เราปฏิบัติตัวต่อคนโง่ยังไม่ถูกต้อง เราก็จะกลายเป็นคนโง่ไปด้วยนะหลักการในวันนี้นะครับก็จะมาจากหนังสือสุภาษิตของโซโลมอน ในสุภาษิตบทที่ ยี่สิบหก ตั้งแต่ข้อที่สามนะครับโซโลมอนได้พูดไว้ว่าแส้สำหรับม้าบังเหียนสำหรับลา และไม้เรียวสำหรับคนโง่ ในตรงนี้ตัวโซโลมอนได้พูดบอกว่าม้าเนี่ยเราจะควบคุมเขาได้นะครับ เราคงจะเห็นนักรบหรือว่าเห็นคนที่ขี่ม้าเขาจะมีแส้ ที่สำหรับเร่งหรือว่าบังคับตัวม้า แล้วก็บังเหียนสำหรับลา ลานี้จะเดินซ้ายเดินขวาไปหน้าไปหลังนะครับ ก็ต้องมีบังเหียนที่ควบคุมเขา แต่คนโง่ก็เหมือนกันว่า คนโง่นั้นเราจะต้องรู้วิธีการนะครับ ที่จะดีลกับเขา เพราะหากว่าเราไม่รู้วิธีการ เราจะกลายเป็นคนโง่ไปด้วย และเราจะเป็นคนที่ถูกเขาดูถูกไปด้วย ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ เราก็จะได้รับความเสียหายอย่างมากมาย ผมจึงบอกว่าเราจะดูคนโง่เป็นคนอย่างไร ดูได้อย่างไร และจะปฏิบัติต่อคนโง่อย่างไรนะครับ เอามาดูด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเมื่อพูดคำว่าคนโง่ในความหมายที่ผมพูด เราไม่ได้บูลลี่หรือว่าตำหนิคนที่สมองไม่ดีนะครับ ยกตัวอย่าง บางคนชมว่าคนฉลาดคือคนที่ปากไวปากจัดตอบโต้เก่ง หรือว่าท่องหนังสือนะครับ อ่านหนังสือเนี่ยได้ดีมาก บางคนนี่ไม่อ่านหนังสือนะครับ แต่สมองดีนะ อันนั้นยังไม่ได้วัดที่โง่หรือไม่โง่นะครับ เพราะบางคนนิสัยดี แต่อาจจะความจำไม่ค่อยดี เขาไม่ได้คนโง่นะครับ คำว่าโง่ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน ในความหมายของหนังสือสุภาษิตคำว่าโง่นะครับ ก็คือคนที่โง่นั้นมักจะเป็นคนที่อวดเก่ง เขาอวดเก่งเพราะเขาไม่รู้ว่ามีคนที่เก่งกว่าเขาอยู่ที่นั่นนะ ลักษณะที่สองคนโง่ก็คือเป็นคนที่ดื้อรั้น เป็นคนที่สอนแล้วก็ไม่ฟัง เป็นคนที่ดื้อไม่รับฟังความคิดเห็นของใครนะครับ ลักษณะที่สามคนโง่นะครับ ก็คือคนที่โอ้อวดขี้อวดนะ เพราะคนที่ฉลาดนั้นเขาจะถ่อมใจนะครับ เขาจะเก็บตัว เขาจะเป็นคนที่ไม่โปรโมท ก็เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ เราเห็นว่าคนที่รวยมากๆเลยนะฮะ เขาก็ดำเนินชีวิตเรียบง่าย แต่คนที่ไม่รวยนะ ก็จะดำเนินชีวิตฟุ่มเฟือย แล้วก็โอ้อวด ลักษณะที่สี่นะครับคนโง่นั้นก็จะเป็นคนที่ดูถูกคนอื่นเขาจะดูถูกเหยียดหยามคนที่ด้อยกว่าหรือบางคนเก่งกว่าเขายังดูถูกเลยนะครับนะลักษณะที่ห้าคนโง่เป็นคนที่ไม่ยำเกรงพระเจ้า นะและลักษณะที่หกนะครับคนโง่ก็คือคนที่ไม่สนใจกฎเกณฑ์ระบบระเบียบกฎหมายนะและลักษณะที่เจ็ดลักษณะสุดท้ายก็คือคนโง่นั้นมักจะไม่รอบคอบประมาทนี่คือคำว่าคนโง่นะครับถ้าเรารู้ตรงนี้แล้วเราจะมาดูด้วยกันนะครับว่าเราจะปฏิบัติตัวต่อคนโง่อย่างไร เอาแล้วนะครับการปฏิบัติที่หนึ่งนะครับก็คือ เราไม่ควรที่จะให้เกียรติยกย่องคนโง่ เพราะว่าหลายครั้งเนี่ย เราให้เกียรติยกย่องคนที่โง่แล้วปรากฏว่ามีคนก็ติดตามเขายังไม่พอนะครับคนก็ชื่นชมศรัทธาแต่เขาก็ปล่อยความโง่ออกมาเป็นแบบอย่างที่ไม่ดี สุภาษิตบทที่ยี่สิบหกข้อที่หนึ่งบอกว่าเกียรติไม่ควรคู่กับคนโง่ดังหิมะในฤดูร้อนและฝนในฤดูเกี่ยว ก็คือฤดูร้อนเนี่ยมันไม่ควรมีหิมะเพราะว่าหิมะตกมาก็ละลายไปหมดนะครับมันก็ไม่สวยละ หรือฤดูเกี่ยวเป็นฤดูที่ต้องไม่มีฝนเราจะไปเก็บเกี่ยวข้าวปลาอาหารนะครับทำไร่ทำนาแต่ถ้าฝนตกลงมามันก็เกี่ยวไม่ได้เช่นเดียวกันอย่าให้เกียรติคือบางครั้งเนี่ยเราอย่าโปรโมทเกินไปอย่าโปรโมทคนโง่เข้าใจคำว่าคนโง่แล้วใช่ไหมครับไม่ได้หมายความว่าคนที่ท่องอะไรไม่ค่อยจำนะคนโง่ผมก็ได้บอกลักษณะไปแล้วคนเหล่านี้อย่าไปให้เกียรติเขาถ้าเราให้เกียรติเขาเนี่ยเหมือนกับเราส่งเสริมคนไม่ดีนะดังนั้นคนโง่เนี่ยคือคนไม่ดี ก็จะใช้คำนี้ก็ไม่น่าจะผิดคนโง่คือคนที่ไม่เป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจนะแล้วก็การปฏิบัติที่สองนะครับถ้าจะปฏิบัติคนโง่นั้นควรปฏิบัติให้ถูกวิธีที่บอกว่าให้ถูกวิธีที่ผมได้อ่านในสุภาษิตบทที่ยี่สิบหกในข้อที่สามที่บอกว่าแส้สำหรับม้าก็หมายความว่าคนโง่เนี่ยให้ประชาธิปไตยไม่ได้นะหรือคนโง่ให้อิสรภาพไม่ได้เพราะว่าเขาก็จะใช้ความโง่เขาเนี่ยทำในสิ่งที่ผิดคนโง่ต้องใช้ระเบียบคนโง่ต้องใช้วินัยต้องใช้ให้ถูกทางเพราะบางคนนี่นะครับบางคนเขาเป็นคนที่มีระเบียบมีวินัยมีศีลธรรมที่ดีแต่เราก็ไปจี้ไปเข้มงวดเขานะครับอย่างกับเขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่ดีแต่ปรากฏว่าคนโง่คนมีคุณสมบัติเจ็ดประการที่ผมพูดไปนี่นะครับเรากลับไปให้เกียรติเขาปล่อยเขามีอิสระรับรองนะครับเขาก็จะไปทำร้ายคนอื่นเพราะว่าผมก็บอกเลยนะครับว่าลักษณะคนโง่ก็คือเป็นคนที่อวดเก่งไม่ฟังใครดื้อรั้นดูถูกคนอื่นไม่ยำเกรงพระเจ้าไม่สนใจกฎเกณฑ์แล้วก็ศีลธรรมกฎหมายแล้วก็ไม่รอบคอบเราไปยกย่องเขาได้อย่างไรนะฮะไปโปรโมทเขาได้อย่างไรอ่ะเขาก็จะทำสิ่งไม่ดีแบบนี้และเป็นแบบอย่างแก่คนไม่ดีต่อไปนะครับดังนั้นคนโง่เนี่ยที่บอกว่าต้องใช้ไม้เรียวนะครับตามสุภาษิตบทที่ยี่สิบหกข้อที่สามก็เพราะว่าสัตว์ที่ไม่ฉลาดเนี่ยก็ต้องใช้ การบังคับควบคุม แล้วก็ฝึกฝน เช่นเดียวกัน คนฉลาดนะครับ ก็อย่าไปบีบบังคับเขา แต่ขณะเดียวกันคนโง่ คนไม่มีศีลธรรม ไม่มีกฎหมายไม่บังคับตัวเองเนี่ย ก็ต้องใช้กฎระเบียบ เหมือนแส้นะครับ ที่ต้อง บังคับม้าให้วิ่งอิสระไม่ได้ การปฏิบัติที่สามนะครับ คนโง่นั้นมักจะทำอะไรที่โง่เขลา สุภาษิตบทที่ ยี่สิบหก ข้อที่ สี่ บอกว่า อย่าตอบคนโง่ตามความโง่ของเขา เกรงว่าเจ้าจะเป็นเหมือนเขา คือคนโง่เนี่ย เราจะพูดอะไรไปนะ ก็จะมีช่องทางในการดิ้น หลบ เอาตัวรอดไป ถึงแม้ว่าตัวเองผิด ก็จะดิ้นไปไม่ให้ผิด หรือคนโง่มักจะถามอะไรโดยไม่คิด หรือถามอะไรโดยไม่ควรถาม ตอนนี้จึงบอกว่าอย่าตอบคนโง่ตามความโง่ของเขา เพราะว่าถ้าเขาถามอะไรโง่ๆ เราตอบอะไรโง่ๆ เขาจะดูถูกเรานะครับ เพราะเขาถือว่าเขาเหนือกว่า แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยตอบคนฉลาด คุยคนฉลาด เขาจะยกย่องเรา ในความหมายนี้ก็หมายความว่าอย่าไปใส่ใจคนโง่ เพราะคนโง่เนี่ยไม่ใช้เหตุไม่ใช้ผลในการตอบโต้ในการคุย แต่คนฉลาดเขาจะใช้เหตุใช้ผลใช้หลักการในการคุย และคนโง่ก็จะพูดแต่เรื่องไร้สาระเอาตัวเองเป็นที่มั่น คนโง่นะครับจะเย่อหยิ่งพยายามเอาชนะทุกคน แต่ถ้าหากว่าคนฉลาดเนี่ยเขาจะวินวินนะครับ คือชนะก็ชนะด้วยกัน แพ้ก็แพ้ด้วยกัน ความสัมพันธ์มาก่อน แต่คนโง่นั้นไม่มีความสัมพันธ์นะครับ เขาจะเอาชนะหรือแพ้มาก่อน บางครั้งเราพยายามอธิบายกับคนโง่เนี่ยเขาก็ไม่ฟัง แล้วเขาฟังแล้วก็ไม่เข้าใจนะครับ เพราะเพราะเขาโง่ไงครับ และการปฏิบัติที่สี่นะครับ อย่าให้คนโง่ส่งสารสื่อสาร โอ้อันนี้สำคัญนะครับ อย่าให้คนโง่สื่อสาร หมายความว่า เวลาจะคุยเรื่องจำเป็น เวลาจะคุยหรือติดต่องานสำคัญ อย่าให้คนโง่เนี่ยเป็นตัวแทนตัวกลางไปการคุยนะ เพราะว่าเรื่องที่ร้ายก็จะยิ่งร้ายไปอีก เรื่องที่ดีก็จะกลายเป็นเรื่องไม่ดี เพราะคนโง่เขาจะโง่ในการสื่อสาร และจะไม่รู้ไม่มีปัญญา ก็เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ ถ้าหากว่าเราเนี่ยให้คนโง่ไปสื่อสารแทนเราเนี่ย เรากำลังตัดแข้งตัดขาไปเลยนะ เพราะแทนที่เขาจะนำผลประโยชน์สร้างมิตร นำการคืนดี หรือว่านำการร่วมงาน กลับกลายเป็นว่าคนโง่ไปพูดเนี่ยทำให้เราเสียคนไปเลยนะ และ ลักษณะที่ห้านะครับ อย่าให้คนโง่เนี่ยที่จะทำงาน <laughs> คนโง่นี่นะครับ ต้องให้ทำงานเป็นจ็อบบางจ็อบและบางงานด้วย และถ้าหากว่าคนโง่ ที่ไม่มีศีลธรรม หรือว่าเป็นคนที่ไม่มีหลักการ ไม่ฉลาด ไม่เฉลียว ไม่เอะใจ ไม่มีสติเนี่ย มันจะทำให้งานเราพังไปเลยนะ ควรจะให้งานบางอย่าง ที่ ไม่มีผลกระทบ อย่างที่ผมพูดนะครับ คนโง่จะไปดูถูกคนอื่นเนี่ย คนโง่ก็จะเป็นคนที่ไม่สนใจกฎเกณฑ์ เขาใช้วิธีการผิดๆมายุ่งเลยนะ ดังนั้นความว่าโง่เนี่ยมันรวมไปถึงคนที่ไม่มีหลักการไม่มีศีลธรรมด้วยนะ ผมไม่อยากให้เราไปตำหนิคนที่สมองที่ว่าอย่างอาจารย์เป็นคนที่ไม่ใช่สมองดีนะฮะ คือบางคนเนี่ยเขาอ่านหนังสือรอบเดียวเขาจำเลยนะ แต่ผู้สอนนี่โอ้ต้องอ่านเสร็จมานั่งสรุปอ่าน สี่ห้ารอบนะครับ ถึงจะจำอ่ะเนี่ย แต่ไม่ได้บอกเขาเป็นคนโง่นะฮะ เขาเพียงแต่ว่าสติปัญญาความเฉลียวฉลาดยีนมันไม่ได้เหมือนบางคนที่เป็นจีเนียสเนี่ย แต่คำว่าโง่อย่างที่อธิบายแล้วนะครับ มีเจ็ดประการที่บอกนั่นแหละ คือคนที่จะทำให้เกิดการเสื่อมเสียนะ อย่าให้คนโง่ในการทำงาน อย่ามอบงานให้เขา หรือถ้ามอบให้เขานะครับ จำเป็นจริงๆต้องใช้เขาเนี่ย ต้องมีคนอีกคนหนึ่งกำกับคอยช่วยเหลือ คอยกระทุ้ง เอาละ การปฏิบัติที่หกนะครับ อย่าสอนคนโง่ อย่าให้คำสุภาษิตแก่คนโง่ <laughs> ในสุภาษิตบทที่ยี่สิบหก ข้อที่เจ็ดก็บอกว่า สุภาษิตที่อยู่ในปากของคนโง่ ก็เหมือนขาของคนพิการที่ห้อยอยู่อย่างไร้ประโยชน์ คือถ้าเอาสุภาษิตหรือว่าคำคมคำพูดความรู้ให้คนโง่เนี่ย มันจะเหมือนกับขาที่แบบว่าห้อยลงในน้ำที่ไม่มีประโยชน์เลยนะ <laughs> เพราะว่าทำไมครับ เพราะว่ามันใช้ไม่เป็น ยังไม่พอนะครับ มันจะเอาเท้าราน้ำด้วยนะฮะ ก็คือเขาจะ เหมือนกับคำพูดที่บอกว่ามือก็ไม่พายแต่เอาเอาเท้าราน้ำ <laughs> เขาจะถ่วงไว้ด้วยนะ หรือเอาสุภาษิตคำพูดดีๆ ความรู้ดีๆเนี่ย ไปใช้ในทางที่ผิด แล้วไปสอนในทางที่ผิด จึงบอกว่าอย่าให้ความรู้แก่คนโง่ ดังนั้นต้องสอนคนโง่เป็นคนดีก่อน สอนคนโง่ให้มีความเข้าใจก่อน นะแต่อย่าให้สุภาษิตคืออย่าใช้คำพูด อย่าให้ความรู้แบ่งปันให้กับคนโง่ เพราะว่าเขาจะดูถูกไม่พอนะครับ เขาจะเอาเราไปไปใช้อะในทางที่ผิดเพื่อผลประโยชน์ของเขา ไม่ใช่ผลประโยชน์เพื่อส่วนรวม เอาละ การปฏิบัติที่เจ็ดนะครับ ก็คือจงให้คนโง่เนี่ยเรียนรู้ในความผิดพลาดของเขาเอง สุภาษิตบทที่ยี่สิบหกข้อสิบเอ็ดก็บอกว่า คนโง่ที่ทำตามความโง่ซ้ำแล้วซ้ำอีก ก็เหมือนสุนัขที่กลับไปหาสิ่งที่มันสำรอกออกมา เป็นไปได้ว่าเราเนี่ยสอนคนโง่เขาจะดูถูกเรา เผลอๆนะครับ คนโง่บางคนเนี่ยเมื่อเจอกันเนี่ย เขาจะพูดฝ่ายเดียวเขาไม่ให้อีกฝ่ายพูดเลยนะ เขาไม่รู้จักในการเรียนรู้ ดังนั้นต้องให้เขาเรียนรู้ในการผิดพลาดของเขาเอง พี่น้องเคยแนะนำคนบางคนไหมครับ ทั้งสอนแนะนำใช้เวลามากเลย เขาไม่ปฏิบัติตามนะฮะ เพราะคนโง่จะไม่ฟังใคร จนกว่าเขาจะทำผิดพลาดเอง จนกว่าเขาจะเรียนรู้ด้วยตัวเอง เพราะคนบางคนก็ต้องแบบนี้นะครับ สอนไม่จำก็ต้องให้เรียนรู้เอง ก็อยากจะบอกกับเรานะครับว่าคนโง่นั้นคือคนที่ไร้ศีลธรรม อย่าให้เราตำหนิด้วยกันเองในท่ามกลางพวกเราว่าใครเป็นคนโง่นะเพราะว่าความว่าโง่นั้นคือคนไร้ศีลธรรม ไร้กฎเกณฑ์ไร้กฎหมาย ไม่ฟังใคร และปฏิบัติตัวต่อคนโง่ประการที่แปดนะครับจงจำไว้เลยนะครับว่าอย่าหลุดหรืออย่าที่จะหลงกล ในคำพูดของคนโง่ที่ผมพูดแบบนี้ก็เพราะว่าเราได้เกริ่นตั้งแต่ต้นว่าคนโง่นั้นเนี่ยอวดเก่งอวดดีดื้อรั้นไม่ฟังใครดูถูกคนอื่นไม่ยำเกรงพระเจ้าแล้วไม่สนใจกฎหมาย มันมีแนวโน้มนะครับที่การกระทำของเขาเนี่ยจะยั่วเย้าเราแล้วก็ทำให้เราหลุดโมโหหรือบางครั้งนะครับทำให้งานเราเสียหายเราก็ต้องระมัดระวังตรงนี้อยากจะสอนเราว่าอย่าหลุดอย่าหลงตั้งสติให้ได้เพราะว่าคนโง่นะมีแนวโน้มนะครับในการกระทำของเขาเนี่ยจะกระตุ้น เร้าให้เราอารมณ์เสีย สิ่งนี้ก็เลยบอกพี่น้องนะครับว่า ระวังอย่าหลุดอย่าหลงต้องมีสติอยู่กับคนโง่เพราะแนวโน้มของคนโง่เหล่านี้มันจะชักจูงให้ทำสิ่งที่ผิดมันจะยั่วเย้าทำให้เราอารมณ์เสียหรือเขาจะทำในสิ่งที่ไม่ควรทำทำให้เราหลุดได้นะเราต้องมีสติให้มาก และจงเข้าใจเขาเพราะเขาไม่ใช่คนที่ฉลาดตอนนี้คำถามว่าจะช่วยคนโง่ได้อย่างไรนะครับ ผมคิดว่าที่ช่วยได้ก็คือ หาโอกาส รอเวลารอจังหวะที่พูดแบบนี้ก็เพราะว่าบางคนเราอยากจะช่วย บางคนเราอยากจะแนะนำแต่เขาไม่เปิดประตูให้เราช่วยไม่เปิดประตูให้เราแนะนำเลยนะครับอย่างเช่นเจอกันแทนที่เขาจะรับฟังเรียนรู้จากเราเขาจะเป็นฝ่ายโอ้อวดฝ่ายคุยเขาเป็นฝ่ายที่พูดโปรโมตตัวเอง นะหรือเมื่อจะแนะนำเขาก็จะตอบว่าเขารู้แล้วเผลอๆนะครับเขาจะสอนเรากลับด้วยนะนี่คือคนโง่ผมจึงใช้คำว่ารอเวลารอโอกาส เหมือนคนที่มันตกน้ำอ่ะใกล้จะจมน้ำเนี่ยเขาถึงจะขอความช่วยเหลือนะครับแต่ยังมีแรงอยู่เนี่ยเขาไม่ขอความช่วยเหลือหรอกและเข้าใจเขามันมีปัจจัยนะครับคนเหล่านี้ผมสอนวิชา Inner Healing เนี่ยผมเข้าใจนะครับเพราะว่าปัจจัยชีวิตคนไม่เหมือนกัน บางคนเนี่ยปัจจัยมาจากการเลี้ยงดูในวัยเด็กทำให้เขาเป็นแบบเนี้ยหรือปัจจัยที่สองนะครับสภาพแวดล้อมที่เขาอยู่ด้วย นะและปัจจัยที่สามคืออุบัติเหตุในชีวิตมันฟอร์มนิสัยเขาเป็นแบบเนี้ยและปัจจัยที่สี่นะครับเป็นไปได้ว่าเขาเกิดมาเขาขาดโอกาสไม่เหมือนพวกเราต้นทุนชีวิตเขาไม่มีนะครับคือไม่มีใครอบรมสั่งสอนมันเลยกลายเป็นนิสัยเหล่านี้ขึ้นมา ก็ขอให้เข้าใจเขาก็หาจังหวะช่วยเหลือนะครับและสอนว่าใครเป็นคนประเภทเหล่านี้นะครับก็หลีกเลี่ยงเพราะไม่มีใครชอบเนี่ยเราจงจำไว้นะครับอย่าตำหนิใครโง่เพราะคนโง่ไม่ใช่คนท่องหนังสือไม่เก่ง หรือเป็นคนที่ทำอะไรช้าแต่คนโง่คือคนที่นิสัยไม่ดี <laughs> ต้องจำตรงนี้ไว้นะครับวันนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ